สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำคุกกี้ with texture นะ ก็นี่ อันนี้คือเราทำเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะแป๊บนึงนี่ อันนี้ก็ใส่ texture ไปแล้ว แต่ก็อ่อนๆนะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้กันดูนะ โอเค ค่ะ อุปกรณ์ อุ๊ย โทษค่ะ อุปกรณ์ก็จะเป็นกล่อง เปิดดู โอ้อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีโม มีโม มีฟองน้ำ อันนี้เป็นสกุชชี่นะ เราเอามาทำเป็นฟองน้ำ แล้วก็ texture ที่เราจะทำนะคะ แล้วก็ที่กดให้มันเรียบ นี่เป็นกระจกนะ แล้วก็ดินสีเหลือง แล้วก็นี่ อันนี้เป็นที่เราจะกดๆนะ แล้วก็กาวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย อย่างแรก เราก็ต้องแบ่งดินเราแบ่งดินนะคะ แล้วก็ใช้โม เออไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ใช้ทำเป็นกลมๆ แป๊บนึง ได้กลมไม่ไม่มาก ไม่ต้องมาก แล้วก็ใช้เนี่ยนะคะ กระจกกดแบบด้านแล้ว ค่ะได้แล้ว เราก็หยิบนี้มานะคะ กดลงไป นี่ก็ได้เป็นอย่างนี้เป็นหมี แล้วเราก็จะมาทำ texture นะคะ ก็ใช้นี้นะคะ มันทาหน้าได้ด้วย แต่เราไม่ทานะ โอเค แล้วก็ใช้ฟองน้ำ แล้วก็มาถู ด้านหลังด้วย ได้แล้วค่ะ texture ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้อันที่เหลือค่ะ นี่เรากด อันที่เหลือเราก็โมมาทำ ใช้โมนะ ก็ ทำอันเล็ก อ่า กดลงไป ได้แล้ว ค่ะ แล้วเราก็ใช้กาว <coughs> มาทาด้านหลัง แปะไป ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ อืม นี่นะคะ <coughs> เราขอเพิ่ม texture ได้ไหมอ่ะ ทำเป็นไม่ไหม้เกรียมๆนะ ได้แล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ